สวัสดีค่ะ เที่ยวเก่งรู้ยังวันนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกันนะคะ วันนี้ปุ๊กจะเดินทางด้วยรถไฟขบวนใหม่ Royal Blossom ซึ่งเป็นรถไฟเก่าจากญี่ปุ่นที่เขาเอามาปรับปรุงใหม่นะคะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อนะ รถไฟยังไม่มาเลย แต่ตามเวลาเขาบอกว่าออกเจ็ดโมงก็ใกล้จะมาแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับขึ้นมาบนขบวนรถ
คนเยอะมาก สิบ เอ ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ มาถึงเขาก็มีอาหารเสิร์ฟให้ด้วย ดูซิว่ามีอะไร คะ
ครับขออนุญาตครับ
หมูทอด
ขออนุญาตสอบถามครับท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่เมื่อสักครู่นี้นั่งรถตามมาจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสี่ท่านขอกรุณาแสดงตัวกับ
ปลา อะไรไม่รู้ ก็ อ๋อเหมือนพะแนงเนาะ
เจ้าหน้าที่บนขบวนรถไฟด้วยครับ
ไข่พะโล้
ท่านที่เดินทางตามมาจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเมื่อสักครู่นี้สี่ท่าน
กับข้าวเยอะมาก มีอาหารกับน้ำให้นะคะมื้อแรกของวัน
กรุณาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เอา ชาอะไรนะ ชามะนาวกุหลาบ
อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ อันนี้จะเป็น
เอาชามะนาว
ได้ค่ะ
สแกน แต่ละโบกี้นะคะ เขาก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะ แบบหันหน้าชนกัน นะคะ ข้างบนก็จะมีที่ให้วางของด้วย แล้วก็จะมีโซน วี ไอ พี นะคะ โซน วี ไอ พี ก็จะเป็นที่นั่งแบบเป็นเก้าอี้เดี่ยวๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา สี่ที่ เดี๋ยวเรา ว้าย ตึงห้องน้ำเขาก็จะแยกเป็นที่ล้างมือตรงนี้ แล้วก็จะเป็นส้วม อืด อือแบบนี้นะคะ ไป เขาแจกเดนทัลด้วยนะเธอ สเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับพื้นผิว ตรงที่นั่งนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ จะอยู่ใต้โต๊ะ นี้ แล้วเราก็เอาสายชาร์จแบตของเรามาชาร์จ สบายสบาย
ประเทศพม่า
อันนี้จะเป็นบัตรห้อยคอสำหรับไปขึ้นรถบัสตอนที่เราไปถึงที่หัวหินนะคะ
นะครับด้วยระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตร แต่เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงญี่ปุ่นแพ้สงคราม
พอไปถึงที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วอะค่ะเขาจะพาไปเที่ยวที่อื่นซึ่งเราจะนั่งรถบัสไป
รางรถไฟก็ตกอยู่ในกรรมสิทธิ์ของประเทศไทย ปัจจุบันนี้รางรถไฟนะครับเราใช้
เย่
สาย ครับที่สถานีเพชรบุรีครับ บนเขาวังจะมีทั้งหมดสามยอดนะครับ ยอดฝั่งหนึ่งจะเป็นยอด
ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีหัวหินแล้วนะคะ แต่ว่าตรงชานชาลาเนี้ยมันเป็นชานชาลาใหม่ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่าง เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีรถบัสมารับเพื่อพาเราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ดูซิว่าจะไปไหนบ้าง ตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อชานชาลาหัวหิน ที่เป็น ชานชาลาเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกันแล้วนะคะ ไป เข้าไปไหว้กันดู
เพราะว่าอันนี้จะเป็นมันไม่ได้มีในโปรแกรม
โอเค ส่วนจุดแรกนะคะที่เขาพาเรามาเที่ยว ที่นี่คืออุทยาน อุทยานราชภัฏ เขาบอกว่าเป็นเอ่อสถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อถวายให้แก่พระมหากษัตริย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถราง จะมีรถ พาเข้าชมสถานที่นะคะ
อ่ะเชิญนะคะ
ไปดูกัน
เดี๋ยวรถมารับนะคะ
โอ้ องค์ใหญ่มาก มีเจ้ามีอะไรนะพ่อขุนรามมีพระเจ้าตากสิน มี <laughs> พระจอมเกล้าพระจุลจอมเกล้ามีพระนเรศวรองค์ไหนไม่รู้จำไม่ได้ หลังจากที่เราออกจากอุทยานมานะคะ ก็มาทานอาหารเที่ยงกัน ร้านอาหารอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะ ชื่ออะไรนะ ร้าน อาหารบ้านครู ใช่ป่าวะ ไปดูกัน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ร้านอาหารครัวบ้านครู อร่อยนะ อร่อยทุกอย่าง ต้มยำรสชาติแบบจัดจ้าน เมื่อกี้ก็มีปลากระพงทอดน้ำปลา มีต้มยำ มีหอยเชลล์ผัดฉ่า เอ่อ ไข่เจียวปู ยำทะเล ผักรวมมิตร เออ แบบเยอะอะค่ะ แล้วก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ริมทะเล อันนั้นคือเขาตะเกียบ เดี๋ยวจะมีเวลาอยู่ตรงนี้ได้อีกสัก เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางทริปเนี่ยเขาก็จะพาไปที่อื่นต่อนะคะ ไปเดินเล่น ไปถ่ายรูปเล่น เพื่อจะรอไปที่ต่อไป ร้อน สบาย เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวขึ้นรถกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวที่ต่อไป ได้เวลา ขึ้นรถ บ๊ายบาย ทะเล ช็อตฟิล รถเสีย รถเสียจ้ะ เราเปลี่ยนรถคันใหม่อยู่นะคะ แล้วมันก็ร้อน โชคดีว่าเรามีพัดลมมา สบาย สำหรับที่ต่อไปนะคะ ที่นี่ ชื่อว่า โขมพัด โขมพัด เหมือนเขาทำเสื้อแบบพิมพ์ลายอะค่ะ เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าไทยพิมพ์ลายเอง เข้าไปดูข้างในดีกว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง นี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ ปลอกหมอนนะคะ อืม สวยนะ ผ้าดีด้วย เสื้อกางเกงกระโปรง ฉันเป็นโรคเสพติดกระเป๋า ผ้าเต็มเลย สวย อืม สีสันเจิดจ้ามาก ก็จะเป็นกระเป๋าหมวก กระเป๋าใบเล็กๆ เอาไว้ใส่เหรียญ เท่าไหร่นี่ สองร้อยเก้าสิบ นอกจากผ้าไทยเขาก็จะมีเป็นไวน์กับน้ำองุ่นด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้น้ำองุ่นมาหนึ่งกล่อง มีสิบสองขวด และก็ได้อันนี้มา ไวน์หวาน เขาบอกว่าเป็นไวน์หวาน ไม่ได้ชิมด้วย เดี๋ยวค่อยไปชิมที่บ้าน เตรียมตัวไปที่ต่อไปกันนะคะ
ลองชิมของเพื่อนได้นะคะ ขาวอย่างที่เราเห็น หรือว่าคือไม่ใช่น้ำตาลที่มาเป็นเม็ดๆอย่างนั้นนะคะ ประมาณนี้ในการปรุงอาหาร แต่ว่าเมืองเพชรเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องของขนมหวาน อย่างที่หนูบอกค่ะถ้าอยากเกิดว่าอยากทานขนมตาลเนี่ยก็ไปสวนตาลลุงถนอมได้
อร่อย ขนมหม้อแกง
เพราะว่าหนึ่งเลยก็เน้นเป็นเหมือนใส่กลิ่นประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่เวลาคนกินอ่ะถ้าเขาชอบจริงๆอ่ะ
เนื้อนุ่มนุ่ม
กินแล้วจะรู้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ใส่แป้งเยอะมากเลยหนึ่งเลยเนื้อมันจะไม่เหมือนกันแหละ
เนื้อนุ่มอร่อย
ความด้วยความนิ่ม แล้วก็ความแข็งของแป้งอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อเวลาเรากินเข้าไปอย่างเงี้ย
สำหรับตรงนี้นะคะก็คือพระพลาพระปิยมหาราชนะคะ เมื่อกี้ก็ไปไหว้บูชาสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหว้พระที่วัดเขาเต่ากัน ก็จะอยู่ในบริเวณนี้แหละ วัดเขาเต่านะคะ ไม่ใช่วัดถ้ำเขาเต่า มันจะมีสองชื่อ คือวัดเขาเต่าไม่มีถ้ำ แล้วก็วัดถ้ำเขาเต่า ก็จะมีถ้ำ ซึ่งทางทัวร์เขาไม่ได้พาไปที่นั่น เพราะว่ามันจะต้องเดินขึ้นบันได แล้วก็เหมือนมีถ้ำให้ไปเดินอะไรเงี้ย แล้วพอดีว่าในกรุ๊ปเนี่ย สวเยอะ <laughs> เราก็เกรงว่าจะเดินกันไม่ไหว ก็เลยมาแค่วัดเขาเต่าเฉยๆนะคะ วัดเขาเต่าอยู่ตรงนู้น นู่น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  <laughs> ทางโน้น ไม่ได้ไป จ้ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นภาพวาดฝาผนังนะคะเขาเอ่อเป็นเรื่องเล่าอะค่ะ ก็คือเมื่อนานมาแล้ว พระมหากษัตริย์
เดี๋ยวไปไปถ่ายตรงทับผ้าก่อนก็ได้สี่โมงค่อย
พระมหากษัตริย์ <laughs> รัชกาลที่เก้าค่ะ ท่านน่ะรอเก้าท่านเดินทางท่านเสด็จมาแถวเนี้ย ซึ่งเมื่อนานมากแล้วนะคะ แล้วก็สมัยนั้นนะคะมันยังเป็นถิ่นทุรกันดารอยู่ แล้วรอเก้าอ่ะท่านเสด็จมาพระองค์เดียวไม่ได้มีผู้ติดตามมาด้วย แล้วก็รถน่ะ มันติดหล่ม ล้อมันติดหล่ม แล้วท่านก็ขับขึ้นมาไม่ได้ ก็พอดีว่ามีเด็กอยู่แถวนั้นนะคะเขาก็มาช่วยท่าน ก็คือเอาเชือกอะค่ะ มาลาก <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มีเด็กๆเนี่ย <laughs> เขาเอาเชือกมาลากรถช่วยท่านค่ะ แล้วท่านก็เริ่มแบบมีดำริให้แบบมาพัฒนามาช่วยประชาชนที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการพระราชดำริแห่งแรก ที่ในหลวงรเก้าท่าน ทำไว้ให้ประชาชนเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ วุ่นวาย สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะมากโอ้ สวยจังเลย สถานที่ต่อไปนะคะ ศูนย์หัตถกรรมบ้านเขาเต่าค่ะ ที่นี่เขาจะทอผ้า เออเห็นเขาบอกว่าเป็นผ้า <laughs> ผ้าทอมือนะคะ ทอเป็นแบบผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ อืม ที่นี่เขาก็จะ ทอผ้า ด้วยคนด้วยมือเข้าไปได้ไหมคะ ซอยบ้านนะ <laughs> คนนี้คือคุณลุงพนมนะคะ คุณลุงที่ช่วยลึงรถให้ ในหลวงรเก้า แค่นี้เนาะ ที่สุดท้ายของทริปแล้วนะคะ ที่นี่คือตลาดซิคาด้า อืม ร้านนี้เขาบอกว่าคนซื้อเยอะมากนะคะ ขายอะไรอะ สับปะรด แกนสับปะรดอบ อันนี้เป็นอบ อันนี้เป็นคลุก ดูดีนะ
เออยังไม่ปิดค่ะ เพราะว่ามันร้อนๆอยู่ ถ้าถ้าเราปิดไปปุ๊บมันจะไม่กรอบ
อันนี้ก็จะมีเป็นแจมสับปะรดแล้วก็สับปะรดกวนนะคะ รู้ไหมว่าฉันเอาอะไรมา ใช่แล้ว ลองชิมแล้วอร่อย จ่ายตังค์ เดี๋ยวปุ๊กจะออกจากตลาดซิคาด้าแล้วนะคะ ก็ไปรอขึ้นรถเพื่อที่จะไปที่ เอ่อ สถานีรถไฟหัวหิน เพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะคะ ไปขึ้นรถก่อน
ตู้ตู้สามไม่อยู่ลูกท้อเลย เอาถ้าคนไม่อยู่ไม่ปลอดภัย ตู้ห้า ใช้ความระมัดระวังนะครับ
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบะหมี่แห้ง แล้วเขาก็จะมีเป็นซอส อันนี้เหมือนซอสพริก แบบสุกี้ใส่ ขอบคุณค่ะ อร่อย เสร็จจากก๋วยเตี๋ยว ก็มีลูกตาลลอยแก้วอีก
ครับได้ที่บริเวณของตู้โดยสาร
ตอนนี้นะคะก็กำลังกลับกรุงเทพแล้ว นะคะ ทริป one day trip นะคะกับรถไฟ เอส อาร์ ที Royal Blossom จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยอะค่ะ ค่าตั๋วไปกลับนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ ก็คือเขารวมอาหารทุกอย่าง อย่างพอพอขึ้นรถไฟมาแล้วอะค่ะ พอรถไฟออกอะ เขาเสิร์ฟอาหารเช้าเลย ก็จะเป็นข้าวกล่อง ซึ่งก็มีหลายอย่างนะ เขาจะมีข้าวมา แล้วก็มีไข่พะโล้ มีพะแนงหมู เอ้ยพะแนงไก่ หมูทอดกระเทียมปลาทอด แล้วก็มีข้าวเหนียว เป็นขนมหวานนะคะ ข้าวเหนียวหน้า หน้าปลาหรือหน้าอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ พอสักประมาณ เอ่อสถานีรถไฟเพชรบุรีอะค่ะ เขาก็ไปเอาข้าวแช่มาแจกอีกคนละคนละเซต พอไปถึงหัวหินน่ะ ก็ไปแวะเที่ยวก่อน เสร็จแล้วเขาก็พาไปร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลนะคะ เอ่ออะไรนะ ร้าน ร้าน ครัว อะไรวะ บ้านครู ครัวบ้านครู อยู่ริมทะเลเลย แล้วอาหารน่ะเจ็ดอย่าง แล้วก็มีแบบกุ้งหอยปูปลาครบเลย แล้วไข่เจียวปูอ่ะคือปูเป็นก้อนเลยนะ แล้วก็อร่อยทุกอย่าง ปุ๊กว่าแค่อาหารทะเลก็เป็นพันแล้วอะ พอออกจากร้านอาหารตอนเที่ยงอะค่ะ ก็ไปแวะเที่ยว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  แล้วระหว่างทางอะเขาก็แจกขนมหม้อแกงอีกคนละถ้วย แล้วก็เที่ยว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 จนขากลับนะคะพอขึ้นรถไฟมาเขาก็แจกเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเอ่อบะหมี่แห้งแล้วก็ราดเป็นซอส ซอสมันจะรสชาติเหมือนแบบน้ำจิ้มสุกี้อ่ะเออก็อร่อยดี เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี้ยเอาจริงอ่ะ มันควรจะเกินพันเจ็ดเก้าเก้านะ แล้วเราก็ไม่ต้องขับรถเอง เราไม่ต้องมาเสียค่าน้ำมัน เราไม่ต้องมาเจอรถติดด้วย พอไปถึงที่หัวหินเขาก็มีรถบัสพาเราไปเที่ยวด้วย ก็พาเขาก็พาไปในที่ที่ปุ๊กก็ไม่เคยไปนะ เพราะว่าปกติเวลามาหัวหินก็อยู่ทะเลอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่จะเน้นแบบ เน้นพาไปดูอุทยาน เน้นพาไปวัด พาไปดูพวกของที่เขาเหมือนทำเป็นแบบงานฝีมือพวกผ้าไหมอะไรเงี้ย เน้นเน้นไปเน้นไปช้อปปิ้ง ก็เป็น one day trip ที่แบบชิลๆสบายๆนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสัก อืม ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งมั้งน่าจะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวไปลงที่บางซื่อสถานีเดิมกับที่ขึ้นมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ค่อยกลับบ้าน ประมาณนี้ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ ทริปหน้าไปไหนยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว เราเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ไปเที่ยวกับเราไหม สนุกนะ